ตอนนี้เราก็จะนำแบบที่เราเซตการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วในส่วนของ View Map เนี่ยมาจัดลงในหน้ากระดาษนะ และการจัดหน้ากระดาษต่างๆเนี่ยเราจะทำในแถบเครื่องมือแถบที่ 3 ในส่วนของ Navigator ที่มีชื่อว่า Layout Book โดยผมจะขอเริ่มต้นจากสร้างหน้ากระดาษก่อนนะ ก่อนอื่นเลยเรามาคลิกที่ Subset หรือโฟลเดอร์ในส่วนของ Layout Book ที่เราได้สร้างไว้มีชื่อว่า Construction Drawing นะ ก็คลิกที่โฟลเดอร์นี้ แล้วมาคลิกปุ่ม New Layout ตรงนี้เพื่อสร้างหน้ากระดาษ หรืออีกวิธีก็คือคลิกขวาที่โฟลเดอร์นี้แหละ แล้วเลือก New Layout ก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อคลิกไปแล้วเราก็เริ่มทำการตั้งชื่อว่าหน้ากระดาษอันนี้มีชื่อว่าอะไรนะ ผมจะขอเริ่มต้นจากแปลน Present ชั้นที่ 1 ก่อนละกัน เราก็พิมพ์ลงไปในช่อง Layout Name ว่า Plan Present ชั้นที่ 1 เสร็จแล้วก็มาเลือก Master Layout เราก็เลือก Master Layout ที่เราได้นำ Title Block เข้ามาวางนะสำหรับผมก็คือ A3 Landscape Title Block ตรงส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องแตะต้องอะไรแล้วนะ กด Create ได้เลย เราก็จะได้หน้ากระดาษมา 1 อันที่มี Title Block เรียบร้อยแล้ว เราลองซูมไปดูนะ เราก็จะเห็น Title Block ของเราก็จะมีข้อมูลต่างๆ เรียบร้อยเช่นเดียวกัน และถ้าสังเกตดีๆนะ แล้วถ้ามาสังเกตตรง Drawing Show เนี่ย ตรงนี้ผมเคยบอกไว้แล้วก่อนหน้านี้ว่ามันจะเป็นส่วนที่ auto นะครับ มันก็จะ auto ชื่อแบบให้เราตามที่เราได้พิมพ์ไว้ใน Layout Name นะ ก็คือ Plan Present ชั้นที่ 1 แต่ถ้าเรามาสังเกตในส่วนของเลขหน้าเนี่ย มันอาจจะยังไม่โชว์ตามที่เราต้องการนะ คือเราอาจจะต้องการให้โชว์เป็น A-1 จุดจุดจุด A-2 จุดจุดจุดซึ่งผมจะมาบอกในตอนหลังว่าเราจะทำยังไง แต่ในส่วนของหน้ากระดาษทั้งหมดจากเริ่มแรกมันขึ้นเป็น0ตอนนี้มันก็ปรับเป็น 1 เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือทั้ง 3 ส่วนที่ผมเคยบอกในตอนแรกว่ามันจะเป็นส่วนที่ auto ให้กับเราเนี่ย มันก็ทำงานของมันเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ผมก็อยากให้สร้างหน้ากระดาษแผ่นที่ 2 ขึ้นมา ก็มาคลิกที่โฟลเดอร์ Construction Drawing เช่นเดิม แล้วคลิกสร้างหน้ากระดาษอีกแผ่นหนึ่งคลิกขวา New Layout ก็พิมพ์ชื่อแบบแผ่นที่ 2 ไปนะ ก็พิมพ์ลงไปใน Layout Name ว่าแปลนพื้นชั้นที่ 1 ซึ่งก็คือแปลนแบบก่อสร้างในงานสถาปัตยกรรมชั้นที่ 1 นั่นเอง แล้วเราก็มาเลือก Master Layout ก็เช่นเดิม เป็น Master Layout ที่เราได้นำ Title Block มาวาง อันอื่นๆก็ไม่ต้องแตะต้องอะไรให้เป็นแบบนี้กด Create ได้เลย เราก็จะได้หน้ากระดาษแผ่นที่ 2 ขึ้นมา แล้วถ้าสังเกตดูชื่อแบบมันก็จะทำการ auto ให้กับเราเช่นเดียวกัน และในส่วนของเลขหน้าและจำนวนหน้ากระดาษทั้งหมด มันก็จะปรับให้เราเช่นเดียวกัน และเรายังเหลือหน้ากระดาษอีก 2 แผ่นก็คือสำหรับใส่รูปตัดกับแปลนผังโครงสร้างคานนะ เราก็ทำให้ครบเลยนะครับ ก็เช่นเดิมมาที่โฟลเดอร์นี้อีกคลิกขวา New Layout พิมพ์ชื่อไปรูปตัด AA เลือก Master Layout เช่นเดิม Create ได้เลย ชื่อแบบมันก็จะปรับ auto ให้เราอีกเช่นเดียวกัน รวมทั้งเลขหน้าและจำนวนหน้ากระดาษทั้งหมด ตอนนี้ก็ 3 แผ่นตรงเลยนะ มาหน้ากระดาษแผ่นสุดท้ายกัน New Layout ผังโครงสร้างคานชั้นที่ 1 เลือก Master Layout เช่นเดิม กด Create เราก็จะได้หน้ากระดาษมาเช่นเดียวกัน และชื่อแบบเลขหน้ารวมทั้งจำนวนหน้ากระดาษทั้งหมด มันก็จะปรับแบบ auto ให้กับเราเช่นเดียวกันนะ คราวนี้ผมจะมาบอกวิธีทำให้เลขหน้าปรับตามรูปแบบของแบบก่อสร้างตามที่เราต้องการนะ สมมุติว่าแปลนทั้งแปลน present ชั้นที่ 1 กับแปลนพื้นชั้นที่ 1 เนี่ย เราต้องการให้เลขหน้าขึ้นต้นเป็น A-1 จุดๆๆเนี้ย เราก็ทำแบบนี้นะ เริ่มต้นคลิกสร้างโฟลเดอร์ใหม่ซะก่อน โดยมาคลิกที่โฟลเดอร์หลัก Construction Drawing เนี่ย คลิกสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็มาคลิกที่ไอคอน New Subset หรือจะคลิกขวา เลือก Create New Subset ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่หัวข้อ ID ก่อน แทนที่เราจะเลือกเป็น Assign ID Automatically หรือให้แบบ Auto เนี่ย เราก็มาเลือกเป็นแบบปรับเองนะ คือ Custom เนี่ย แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า A-1 แล้วก็มาที่ Subset Name เราก็พิมพ์ลงไปว่าแปลนพื้นสถาปัตยกรรม จากนั้นก็มาที่หัวข้อ ID of item in this subset นะ มันจะเป็นส่วนเอาไว้ปรับว่าเลขหน้าเราอยากให้เป็นรูปแบบไหนนะ โดยจะมี preview อยู่ข้างๆ ณ ปัจจุบันนี้มันก็จะแสดงเป็นรูปแบบ A-1 จุด แล้วก็เลขหน้าแผ่นที่เท่าไหร่ว่าไปนะ ทีนี้ถ้าเราต้องการ A-101 A-102 A-103 อะไรเนี่ย ก็ค่อยๆลองปรับแก้ไขดูนะ เริ่มแรกผมก็เอาตรงที่แสดงเป็นจุดนี่ออกก่อนละกัน เอาติ๊กถูกตรงนี้ออก ตอนนี้มันก็จะแสดงเป็น A-11 A-12 A-13 ถ้าผมต้องการให้เป็น A-101 102 103 เนี่ย เราก็มาปรับต่อที่ ID style นะ แล้วเลือกเป็นตัวด้านล่างเนี่ย 01 02 03 ตรง preview มันก็จะปรับให้ดูว่าเลขหน้าที่เราตั้งค่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ให้เริ่มสตาร์ทที่ 1 ได้เลย กด create คราวนี้เราก็ลองทดสอบเอาแบบแปลนของเราเนี่ยมาใส่ในโฟลเดอร์นี้ดูนะ ก็เลือกแปลน Present ชั้นที่ 1 กับแปลนพื้นชั้นที่ 1 กด Ctrl ค้างแล้วเลือกนะ มันจะเป็นการเลือก 2 อันได้ เราก็คลิกซ้ายค้างนำมาวางไว้ในโฟลเดอร์เลยนะ ลองเปิดโฟลเดอร์นี้ดู เราจะสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนเลขหน้าให้กับเราแล้วนะ แต่เดิมมันเป็น 1 เป็น 2 นะ มันจะปรับเป็น A-101 A-102 และเราลองดับเบิลคลิกดูหน้ากระดาษที่เรานำมาวางไว้ข้างในโฟลเดอร์นี้ดู เริ่มตั้งแต่แผ่นแรกดู นี่ครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าแต่เดิมเลขหน้าที่มันเป็นเลข1เนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนเป็น A-101 ให้เราแล้วนะ รวมทั้งแปลนพื้นสำหรับแบบก่อสร้างงานสถาปัตยกรรมเนี่ยเราลองดับเบิลคลิกดูนะ เลขหน้ามันก็จะเปลี่ยนเป็น A-102 ให้กับเราแล้วเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในส่วนของรูปตัดที่เราต้องการให้เลขหน้าเป็น A-20 จุดจุดจุด รวมทั้งผังโครงสร้างคานเราต้องการให้แสดงเลขหน้าเป็น ST-1 จุดจุดจุดเนี่ยเราก็ใช้หลักการเดียวกัน โดยเราต้องมาเลือกที่ subset หลักหรือโฟลเดอร์หลักเนี่ย construction drawing ก่อนนะ แล้วคลิกสร้างโฟลเดอร์ย่อยให้กับมันก็คลิกขวา new subset หรือมาคลิกที่ไอคอนตรงนี้แล้วแต่สะดวกเลย ผมก็เลือก custom ID A-2 พิมพ์ชื่อลงไปรูปตัดสถาปัตยกรรม และก็มากำหนดรูปแบบเลขหน้าโดยดู preview ด้านข้างด้วยนะ ผมเอาจุดออกก่อน ID Style ผมก็เลือกเป็น ID Style รูปแบบนี้ แล้วให้ Start ที่ 1 แบบนี้แหละ ค่อนข้างจะเป็นสูตรสำเร็จนะ กด Create แล้วก็นำหน้ากระดาษรูปตัด AA เนี่ยมาใส่ในโฟลเดอร์นี้ ลองดับเบิลคลิกดูผลลัพธ์ นี่ครับ เลขหน้าก็จะกลายเป็น A-201 เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน สุดท้ายเราก็สร้างโฟลเดอร์สำหรับแปลนโครงสร้างคานนะ ก็คลิกที่โฟลเดอร์หลัก คลิกที่ New Subset Custom ID ST-1 Name แปลนโครงสร้างคานและพื้น แล้วก็ปรับรูปแบบของเลขหน้าตามที่เราต้องการเริ่มจากจุดออกก่อน ID Style ก็เลือก ID Style รูปแบบนี้ นี่ครับ Preview มันก็จะแสดงเลขหน้าเป็นลักษณะนี้นะ กด Create ได้เลย แล้วก็นำหน้ากระดาษผังโครงสร้างคานชั้นที่1เนี้ยมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์นี้ ลองดับเบิลคลิกดูผลลัพธ์ที่ได้นะ ตอนนี้หน้ากระดาษของเราเนี่ยมันก็จะปรับเลขหน้าเป็น ST-101 ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้จะสังเกตอีกอย่างว่าไม่ว่าแผ่นหน้ากระดาษ 1 2 3 4 เนี่ย พวกเลขหน้าต่างๆเนี่ยมันอาจไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ คือเราต้องการให้เลขหน้าเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง เราก็มาปรับที่ Master Layout ที่เรากำหนดไว้นะ ก็คือ A3 Landscape Title Block ตัวนี้นะ ที่ผมเอาเข้ามาเนี่ย และตรง Lay ID เนี่ยเราอาจจะปรับให้อยู่ตรงกลางนะ ง่ายๆเลยคือตรงหัวข้อ Alignment ด้านบนเนี่ยเราคลิกตัวที่ 2 ก็คือจัดเรียงให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ลองปรับขยับดูตามที่เราต้องการนะ ว่าอยากให้อยู่ตรงราวๆตำแหน่งไหน สมมติตรงนี้ละกัน คราวนี้เรากลับไปดูที่หน้ากระดาษนะ เริ่มจาก A-101 ก่อน ก็จะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งของเลขหน้ามันก็ขยับปรับเปลี่ยนให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แผ่น A-102 ก็เช่นเดียวกัน A-201 ST-101 ก็ปรับเช่นเดียวกัน และถ้าดูจำนวนเลขหน้าทั้งหมด ถ้าในปัจจุบันนี้เรารู้สึกว่ามันมีขนาดเล็กเกินไป เราก็ปรับได้เช่นเดียวกัน มาที่ Master Layout ที่เราดึงเข้ามาเนี่ย เราคลิกตัวนี้นะ แล้วเราปรับขนาดตัวหนังสือตามที่เราต้องการปรับเป็น 6 เลยแล้วกัน แล้วกลับไปดูผลลัพธ์ในหน้ากระดาษใหม่นะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวเลขหน้าทั้งหมดในแบบนี้มันก็จะขยายขนาดใหญ่ขึ้นแล้วนะ แผ่นอื่นๆก็จะปรับขนาดเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเวลาเราปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ auto ให้เรานะ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับมาแก้ไขอะไรใหม่ คราวนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการนำแบบที่เราเซตการตั้งค่าไว้ใน View Map มาจัดเรียงในหน้ากระดาษตรงส่วนของ Layout Book คลิกตรงนี้เลือก Show Organizer คราวนี้แถบเครื่องมือด้านซ้ายมือจากเดิมเราเลือกเป็น Project Map ให้เราเปลี่ยนมาเป็นตัวเลือกที่ 2 คือ View Map คราวนี้แถบเครื่องมือฝั่งขวามือจากแต่เดิมเราเลือกเป็นอันที่ 1 ก็คือ View Map ให้เรามาเลือกตัวเลือกที่ 2 คือ Layout Book นะครับ แล้วผมจะเริ่มจากดึงแปลน Present เนี่ยมาวางในหน้ากระดาษก่อนนะ ผมก็เลือกแปลน Present ในแถบ View Map เนี่ยคลิกซ้ายค้างมาวางไว้ในหน้ากระดาษแปลน Present ในฝั่งขวามือก็คือส่วน Layout Book นะ ตอนนี้ผมก็วางเรียบร้อยแล้ว ผมลองดับเบิลคลิกดูผลลัพธ์นะแปลน Present ของเราที่อยู่ใน View Map เนี่ย ตอนนี้มันก็มาอยู่ในหน้ากระดาษเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็มาจัดการตัวนี้กันต่อให้มันไม่โชว์ไอตัวข้างล่างเนี่ย ก็หลังจากคลิกเลือกแล้วเราก็เลือก layer อะไรให้เรียบร้อยนะ สมมติว่าผมให้อยู่ใน layer Title Block ก็แล้วกัน ก็คือเลือกตัว layer ที่มันยังเปิดตาอยู่นี่นะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปิด layer ใหม่ แล้วเราก็มาเซตการตั้งค่ากันโดยกดที่ไอคอนตรงนี้ หรือกด shortcut Ctrl T ให้มาเลือกที่หัวข้อใหญ่ Title นะ แล้วเราเลือกเป็น No Title กดโอเค ก็จะสังเกตเห็นว่าไอ้ข้างใต้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปแล้วนะ แล้วเราก็นำแบบแปลนก่อสร้างของพื้นชั้นที่1เนี่ยมาใส่ในหน้ากระดาษเช่นเดียวกันนะ ก็คลิกแปลนแบบก่อสร้างระดับพื้นชั้นที่1เนี่ยมาใส่ในหน้ากระดาษแปลนพื้นชั้นที่ 1 ตรงส่วน Layout Book ลองดับเบิลคลิกดูนะ ผลลัพธ์ก็คือมันก็จะมาเช่นเดียวกันนะ และถ้าติดตรงข้างล่างแบบนี้เราก็แก้แบบเดิมเช่นเดียวกัน เราก็คลิกเลือกไปเลือก layer ให้เรียบร้อย Title Block แล้วมาเซตการตั้งค่าด้านใน ตรงหัวข้อใหญ่ Title เราก็เอา No Title ออกแค่นี้แหละครับนี่ครับมันก็จะไม่โชว์ด้านล่างแล้ว และสมมุติผมกดปิดไปก่อนนะ คราวนี้ถ้าตำแหน่งในการจัดเรียงไม่ตรงตามที่ผมต้องการเนี่ย ผมก็ขยับปรับเปลี่ยนเองนะครับ ผมมาคลิกเลือกตรงมันแหละ แล้วจับจุด node ตรงนี้นะ เลื่อนไปยังตำแหน่งที่ผมต้องการนะ สมมุติผมอยากให้อยู่ราวๆแถวๆเนี่ย ผมก็ปล่อยเมาส์ได้เลย และถ้ายังไม่อยู่ในตำแหน่งที่ผมต้องการอีก ยกตัวอย่างเช่นไอ้พวกกิจเสาด้านบนเนี่ย มันไม่อยู่ในกรอบหน้ากระดาษ ผมก็ขยับปรับเปลี่ยนอีกเช่นเดียวกัน ตอนนี้มันก็อยู่ในกรอบหน้ากระดาษแล้ว ก็ขยับปรับเปลี่ยนให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการเลยนะ สมมติผมพอใจที่ตรงนี้ และถ้าพวกขอบกระดาษอะไรตอนนี้เนี่ยมันล้นไปข้างนอกแบบนี้ เราก็ให้ทำแบบนี้นะครับ เราก็คลิกเส้นขอบแบบนี้ แล้วเลือก offset edge อย่างนี้ขยับเข้ามาด้านใน ตรงฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน ถ้ารู้สึกว่ามันไกลไปเราก็คลิกที่เส้นขอบและเลือก offset edge ขยับให้มันเข้ามาด้านใน เรียบร้อยแล้ว ตรงแปลน Present ชั้นที่ 1 เราลองมาเช็คดู ถ้าเราพอใจแบบนี้เราก็เอาตามนี้แหละ แล้วเราก็มาทำในส่วนที่เหลือก็คือรูปตัด AA กับผังโครงสร้างคานชั้นที่ 1 ก็เริ่มต้นจากเปิด Show Organizer แล้วผมลากรูปตัด AA เนี่ยมาใส่ในหน้ากระดาษ รูปตัด AA ของ Layout Book นี่ก่อน แล้วก็มาที่แปลนโครงสร้างคานชั้นที่ 1 ในส่วนของ View Map เนี่ยนำมาวางไว้ในผังโครงสร้างคานชั้นที่ 1 ของ Layout Book เช่นเดียวกัน อันนี้ผมเริ่มจัดหน้ากระดาษในรูปตัด AA ก่อนนะ ดับเบิลคลิกได้เลย เราก็มาดูกันเราพอใจแล้วหรือยังถ้าไม่พอใจเนี่ยเราก็มาปรับให้ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการต่อนะ คลิกเลือกไปนะครับ แล้วกดเลือกตั้งค่าด้านใน เลือก layer ตามที่เราต้องการก่อน Title Block ตรงส่วนหัวข้อใหญ่ Title Block เนี่ยเราก็เลือก No Title และนิดนึงตรงส่วน Frame เนี่ยคือแทนที่เราจะมาขยับปรับเปลี่ยนเองเนี่ยเราอาจสามารถทำแบบนี้ได้นะ เลือก Fit Frame to Drawing กดโอเค ใน Drawing ที่มันโชว์ปัจจุบันนี้มันโชว์อยู่แค่ไหนมันก็จะฟิตให้เราเลยนะ แล้วเราก็ค่อยขยับปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องการเอามาวางที่ตำแหน่งไหน เช่นผมต้องการขยับมาวางแถวๆนี้ นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วนะ สุดท้ายก็คือผังโครงสร้างคานชั้นที่ 1 ก็ดับเบิลคลิกเช่นเดียวกัน แล้วก็ทำการปรับการตั้งค่าเหมือนตะกี้เลยนะ มาคลิกไอคอนตรงนี้หรือ Ctrl T ก็ได้เช่นเดียวกัน เริ่มจาก layer ก่อน เลือก layer ที่มันเปิดดวงตาอยู่นะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเปิด layer กันใหม่ แล้วก็เช่นเดิมตรง frame เนี่ยเลือกเป็น Fit Frame to Drawing Title ก็เลือก No Title ตรงส่วนอื่นๆเนี่ยจริงๆมันก็มีให้ปรับค่าอีกอยู่นะครับ แต่ต้องบอกตามตรงว่าเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เราทำแค่ 2 ส่วนนี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าตรงส่วนอื่นๆนั้น มันเอาไว้ปรับอะไรบ้างก็ลองไปเล่นดูแล้วกัน แต่ผมพูดแบบกระชับสั้นๆเลยก็คือ เราทำแค่ 2 ส่วนนี้เพียงพอแล้วครับ กดโอเค แล้วขยับไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจัดเรียงสมมุติตรงนี้เป็นต้น เสร็จแล้วเราปิดแถบเครื่องมือ Organizer ได้เลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานำแบบมาจัดเรียงในหน้ากระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ